ครับ เรียนนายวัชระ บัญชาวิมลเชษฐ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข คณะอนุกรรมการด้านการจัดการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์และสาธารณสุข กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดปทุมธานี ประธานในพิธีที่เคารพ กระผม นายวัลลภ สาลี ผู้อำนวยการศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี ในฐานะคณะผู้จัดทำโครงการ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ ด้วยจังหวัดปทุมธานีมีประชากรตามทะเบียนราษฎร์และประชากรแฝงประมาณ สองล้านคน ซึ่งในจำนวนดังกล่าวมีคนพิการ เด็กพิการ และคนที่อาศัยอยู่ในสถานสงเคราะห์รวมประมาณ สองหมื่นสามพัน คน และมีคนพิการบางคนที่พักอาศัยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เมื่อรักษาตัวเสร็จแล้ว ก็กลับมาพักอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานี เป็นการถาวร หลายคนไม่รู้เรื่องของสิทธิประโยชน์ของคนพิการ หลายคนยังไม่ได้จดทะเบียนคนพิการ บางคนมีสภาพความพิการที่รุนแรง จนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในกิจวัตรประจำวัน และไม่ทราบถึงการดูแลสุขภาวะของตนเองบนความพิการ ต้องอาศัยอยู่ตามลำพังโดยไม่มีผู้ดูแล เพราะคนในบ้านต้องออกไปทำงานกันหมด ส่งผลให้กลุ่มคนพิการเหล่านี้ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเท่าที่ควร รวมทั้งไม่สามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการตามกฎหมายกำหนดได้ จึงส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนพิการ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าว ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานี จึงได้จัดทำโครงการพัฒนารูปแบบบริการดูแลช่วยเหลือคนพิการในชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้คนพิการเข้าถึงบริการฟื้นฟูได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึง สอง เพื่อให้คนพิการได้เข้าสู่ระบบบริการได้จดทะเบียนคนพิการ และเรียนรู้ทักษะการดูแลสุขภาพของคนพิการได้ด้วยตนเอง สาม เพื่อให้คนพิการ ผู้ดูแลคนพิการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายกำหนด สามารถทดลองฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระและเรียนรู้ช่องทาง สร้างความเชื่อมั่นที่จะดำเนินชีวิตอย่างอิสระ และกลับมาสู่สังคมอย่างภาคภูมิ สาม เพื่อให้เกิดเครือข่าย การดูแลสุขภาวะของคนพิการในชุมชนระดับอำเภอ ขอกราบขอบคุณส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และทุกภาคส่วนที่สนับสนุนการดำเนินโครงการเป็นอย่างดี บัดนี้เป็นเวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการพัฒนารูปแบบบริการดูแลช่วยเหลือคนพิการในชุมชน ขอกราบเรียนเชิญ
โครงการพัฒนารูปแบบ บริการดูแลช่วยเหลือผู้พิการในชุมชนเนี่ยก็ออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ก็ปรับปรุงโครงการมาหลายหลายหลายครั้งนะครับ จนได้ยอดสุทธิในที่ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ต้องดีใจกับผู้พิการนะครับ แล้วก็ ดีใจกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ทั้งผู้ดูแลด้วยนะครับ แล้วก็ ก็ก็ขอขอบคุณนะครับ ส่วนราชการ นะครับ โดยเฉพาะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ก็ได้มาเป็นตัวแทนในการ ดูแลโครงการนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ท่านวัลลภสาลีนะครับ ที่ทำเพื่อพี่น้องชาวคนพิการนะครับ และขณะเดียวกันผู้ดูแลผู้พิการเนี่ยก็ได้ ได้ได้รับความรู้ด้วยนะครับ คราวนี้ มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งซึ่งคนพิการเนี่ยแล้วก็เครือข่ายคนพิการเนี่ยจะได้รับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็ขอให้นำความรู้แล้วก็นำการ วางแผนของชีวิตนะครับ ไปใช้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ คนพิการเนี่ยจะมีความคิดนะครับ มีการวางแผนนะครับ มีการดำเนินงานในชีวิตได้ได้ดียิ่งขึ้นไป นะครับ สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นนะครับ หรือไม่นั้นก็ไม่น้อยลงกว่าเดิม นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทาง ผู้ หัวหน้านะครับ ก็คือท่านวัลลภสาลีนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณวิทยากรนะครับ นะครับ ที่จะมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะครับ นะฮะ ก็ในโอกาสนี้นะครับ เป็น เรื่องที่ดีแล้วนะครับ ผมขอเปิดการอบรมวันนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับนะครับประธานนะครับนายวัชระบัญชาวิมลเชษฐ์นะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุขและคณะอนุกรรมการด้านการจัดบริการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะครับจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดปทุมธานี นะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ครับก็ นะครับ
ทองด้วยตนเองนะคะ หรือโทร หนึ่งสามสามศูนย์ กดสอง และตามด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะ มันจะมีวิธีขั้นตอนทำตามที่เขาแจ้งได้เลยนะ กันพลาดว่าเดี๋ยวคือบางคนอ่ะชอบคิดว่าอ่าเรามีบัตรผู้พิการแล้วสิทธิ์บัตรทองเราต้องเป็นผู้พิการ ซึ่งไม่ใช่อย่างที่แจ้ง เราต้องเช็คด้วยว่าเราได้ไปทำการขึ้นสิทธิ์เป็นบัตรทองผู้พิการหรือยัง เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะ เพราะถ้าสิทธิ์เราไม่ใช่เป็นสิทธิ์บัตรทองผู้พิการเนี่ย เวลาเราไปเนี่ยเขาก็อาจจะเก็บตังค์เราได้เนาะบางทีนะคะอ่ะสำหรับสิทธิประโยชน์สำหรับผู้พิการ เดี๋ยวดูหน้าจอทางนี้ก็ได้นะคะอ่าก็คือสิทธิบัตรทองผู้พิการเนี่ยสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมก็คือ การบริการฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะ อุปกรณ์ช่วยเครื่องช่วยตามประเภทความพิการอ่าการพัฒนาศักยภาพในรูปแบบอื่นๆนะคะ มีการอบรมประชาชนเพื่อไปทำสิทธิ์ย่อย ปกติสิทธิ์ย่อยของหนูคืออะไร สิทธิ์ย่อยของหนูคือรหัสอื่นอ่าที่ไม่ใช่สิทธิผู้พิการก็คืออายุ สิบสองถึงห้าสิบเก้า ปี อันนั้นคือสิทธิ์ย่อยหนึ่งสิทธิ์ ทีเนี้ยเราจะต้องไปแก้ไขสิทธิ์ย่อยโดยที่จะต้องเอาบัตรประชาชนคู่กับบัตรผู้พิการ ไปแก้ไขสิทธิ์ย่อยนะคะอ่าจากตัวนั้นมาเป็นทเจ็ดสี่หรือ อาร์ เจ็ดสี่ ก็คือสิทธิ์ย่อยจากบัตรประชาชนทั่วไป จากประชาชนทั่วไป อายุ สิบสองถึงห้าสิบเก้า เปลี่ยนมาเป็นสิทธิ์ย่อยผู้พิการ พอได้สิทธิ์ย่อยผู้พิการเสร็จ เดี๋ยวนี้ทำวันเดียวก็ได้เลย สิทธิ์ใช้ได้เลย ไม่ต้องรอ สิบห้า วันเหมือนแต่ก่อนและ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างดีกว่าแต่ก่อนเยอะ แต่ก่อนต้องรอ สิบห้า วันเนาะ กว่าจะได้สิทธิ์นานมาก
ท่านนะครับ ก็วันนี้ต้องเรียนว่าขออนุญาตทางท่านบรรลบเข้ามาร่วมสังเกตการณ์จริงๆเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากในภารกิจของศูนย์ ศูนย์คุ้มครองของคนพิการที่เป็นอิสระในเรื่องของการดูแลตรงนี้เป็นเรื่องที่ทางทีมอาจารย์บรรลบเนี่ยได้ทำมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยทำให้พวกเราได้มีโปรเซสกระบวนการที่เข้ามาได้เห็นงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วรวมถึงที่เราจะวางแผนที่จะเอาผู้คนในพื้นที่เนี่ยได้เข้ามาสู่ระบบการดูแลด้วยเรากันเองนะครับ ต้องเรียนว่าด้วยเรากันเอง ซึ่งดูจากกำหนดการและก็ที่มาของการโครงการวันนี้ก็ถือว่าทางทางศูนย์เนี่ยได้ก็ค่อนข้างใช้พลังเยอะอยู่ในการที่จะดิวงบประมาณเพื่อลงไปทั้งเจ็ดอำเภอใช่ไหมครับ
เจ็ดอำเภอครับครับ
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าพวกเราอาจจะโดย body ก็อาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากนะแต่ด้วยพลังของพวกเรากันเองเนี่ยผมเชื่อว่าทำให้ภารกิจตัวนี้เราจะเพิ่มการเข้าถึงบริการได้
ำรงชีวิต อิสระในอนาคตนะก็มีสามหัวข้อ ทีนี้สามหัวข้อเนี่ย เรา จะใช้เวลา เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ คือคือคือถ้าเราแบ่งกลุ่มแล้วเนี่ยสามหัวข้อเนี่ย ที่เราจะคุยกันในสามหัวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะแบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มไปคุยเลย แต่เราต้องลงตกลงเวลากันก่อนว่า เราจะใช้เวลา ประมาณกี่นาที
ได้ครับ
ครับ
แค่นั้นครับ
โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเราเราก็ เริ่มใหม่ได้ไม่เป็นไรครับ เอ่อ อารามใจ
นึกไม่ออก
พูดได้ไหม
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกเหรอนึกไม่ออก เราดูแลสุขภาวะยังไง ดูแลสุขภาพตัวเองยังไง
ดี
ดีใครใครคนดูแลครับ
พี่สาว
พี่สาวดูแล ครับ ดูแลเอ่อ อารามใจเป็นเป็นมากี่ปีแล้วครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะ โอเค ก็จะใช้เวลาถึงมั่งไม่ถึงมั่งก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าทั้งทั้งนี้เป็นเป็นเวลาที่พวกเราเป็นคนกำหนดเองก็คือคนละหนึ่งนาทีเนาะ อ่ะงั้นงั้นขออนุญาตเชิญเจี๊ยบเลยแล้วกันครับ
ผมเป็นมาสิบห้าปีแล้วครับ การดูแลตัวเองคือว่ารักษาสุขภาพ ไปไหนต้องระวัง มองซ้ายมองขวา ขับรถถ้าขับรถนะมองซ้ายมองขวาดูว่ามีรถไหมมีปลอดภัยไหม เพราะแม่ แม่เป็นตลอด แม่ให้กำลังใจผมตลอด รักต้องสุขภาพลูกนะออกข้างนอกระวังนะลูก ระวัง ช่วยแม่ทุกอย่าง เนี่ยคือว่าผมก็ใส่บาตรทำบุญตอนเช้าทุกวัน เพราะแม่ใส่บาตรใส่บาตรกับแม่ตอนเช้านะ เพราะพระเดิน ใส่บาตรทุกวัน ได้ดีครับ แล้วออกซื้อข้าวซื้อขนม มาใส่ใส่บาตร ตอนเช้าเช้าตอนเช้าแล้วตีห้าอย่างเงี้ยออกไปก่อนแล้วกลับมา กลับมาเพื่อเตรียมอาหารให้แม่ใส่บาตร ใส่บาตรกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลจากการให้
ครับครับ อ่าพี่สุขใจ
ทุกทุกวันนี้ก็ นอนอยู่ห้องที่ไฟลง เช้ามาก็ ตื่น แต่เช้า ลูกออกทำงานเราก็ ยก เราก็ยกรถเข็นได้ รถไม้แล้วก็ ไอ้ บ้าน
<laughs>
ทำไม ไอ้ดวงซ้อนแล้วหนูเป็นคนขับเขาก็ว่าทำไมให้คนไม่ดีขับ
ครับ
หนูก็เลยมาคิดนะกูคนไม่ดีตรงไหนวะ
เออ ครับ
แล้วนี้เขาก็เรียกซื้อ
ครับ
เขาอยากรู้ไงเขาก็มาถามว่าทำไมให้ผู้ให้คนไม่ดีขับ
เออ
แล้วทำไมคนดีไม่ขับ
เรากลายเป็นคนไม่ดีเลยใช่ไหมครับ
ทำไมเราไม่ขับ ใช่หนูก็นึกในใจว่าอ้าวกูไม่ดีตรงไหนวะ
เออ
กูจะไม่ดีก็อีตรงเขาด่ามึง
เออ
หรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูก็คิดกลับไปใช่ป่ะ
ครับ
ไอ้ดวงก็เลยบอกว่าพี่ขอโทษนะคะพี่อย่าพูดว่าเขาเป็นคนไม่ดี
อืม
พี่พูดผิดแล้ว
ครับ
อืมแล้วเขาเนี่ยเขาคิดอยู่นะว่าพี่ว่าเขาคนไม่ดี
เออ
<laughs> เพราะว่าต้องเรียกว่าผู้พิการอะไรเงี้ยไอ้ดวงก็เลยสอนเขาไง
ๆ ครับ ครับ ครับ
เขาก็เลยขอโทษหนูใหญ่เลยผู้ชายด้วย
เออเออ
เออเขาก็ยกมือขอโทษ
เนี่ย อันนี้ถือว่าเราพิทักษ์สิทธิ์เราเลยนะครับเนี่ย
ใช่เขาบอก
เออ
คนไม่ดีหนูก็เลยพูดเล่นกลับไปยิ้มๆนะว่า
ครับ